ดินไม่ดีเราแก้ได้ การใช้ปอเทืองปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยเป็นการปรับปรุงบำรุงดินที่ถูกที่สุดถูกต้องด้วยถูกเงินด้วยเราจะใช้เวลาในการปลูกปอเทืองประมาณสองเดือนไถไปหนึ่งรอบก็อาจจะเข้าฤดูเลยแต่ทีนี้เมื่อเราทำนารอบแรกเนี่ยเราก็อาจจะดูประเมินจากผลผลิตของเราที่ว่าเอ๊ะว่าผลผลิตมันได้เท่าไหร่แต่ถ้าผลผลิตมันต่ำปีหน้าเราก็ปลูกปอเทืองเพิ่มอีกการปรับปรุงบำรุงดินโดยพื้นฐานโดยการใช้ปอเทืองโดยปุ๋ยพืชสดเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นขั้นตอนที่เราสร้างโครงสร้างของดินให้มีอินทรีย์วัตถุเหมาะสมนะมีการตรึงไนโตรเจนจากปมรากถั่วคือปอเทืองนั่นเองนะแต่ทีนี้ความอุดมสมบูรณ์มันจะขึ้นมาแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับปริมาณของซากปอเทืองที่เราได้ในรอบแรก ทีนี้เมื่อเราปลูกข้าวลงไปแล้วเนี่ยเราก็สังเกตอาการของต้นข้าวจะบอกล่วงหน้าได้เลยว่าบริเวณที่เป็นหลุมเดิมต้นเดิมที่เราปลูกยูคาเนี่ยตรงนั้นน่ะดินจะเสื่อมมากเพราะว่าจะถูก ดูดดูดดึงเอาธาตุอาหารไปใช้มาก
อื ม
นะเพราะฉะนั้นการที่ปลูกข้าวในรอบแรกเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการเช็คดินไปในตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราต้องใช้ต่ออาจจะต้องมีการใช้สารเคใช้ปุ๋ยเคมี นะเพิ่มเติมเข้าไปในตรงที่มันขาดไม่อุดมสมบูรณ์หรือใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ลูก
ค่ะ ค่ะ
นะหรือจะเป็นพวกศูนย์อินทรีย์น้ำชีวภาพต่างๆเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้ตลอดนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราดูสังเกตจากอาการของต้นพืชก่อนเพราะถ้าตรงไหนที่มันไม่ดีเราก็เพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้เข้าไปถ้าเขาดีแล้วเราก็ไม่ต้องเพิ่มเติมเข้าไปลูกสำคัญที่สุดเลยลูกจะทำนาต้องมีน้ำถ้าไม่มีน้ำนะหรือว่าน้ำไม่สามารถควบคุมให้พอเหมาะพอดีตามความต้องการของต้นข้าวได้การทำนาของเราก็จะไม่ประสบผลสำเร็จเรื่องที่สองก็คือเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวถ้าเกิดว่าอยู่ในเขต
ค่ะ
เขตที่เขาทำข้าวนาปีอาจจะใช้ทำข้าวนาปีก็ต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ที่เป็นข้าวนาปีลูกหลังจากนั้นก็ให้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องการทำนาพอเรามีความรู้เพิ่มเติมเราก็สามารถจะตัดสินใจได้ว่าในกระบวนการทำนาของเราเนี่ยต้องมีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีก